เดี๋ยวไปดูปลาครับไปดูปลาปลาโตยังเนาะครับ <coughs>
เดี๋ยวคุณตีเรียกเลย เดี๋ยวคุณตีเรียกปลามากินเลย
ได้เลยครับชมปลาครับชมครับ
มานี่อะไรคุณ
ครับโอ้โห คาถาเรียกปลานะครับมีคาถาเรียกปลาด้วยครับ
ใช่ใช่
อ้าว
นี่สาธิตครับ
เดี๋ยวขอถ่ายทางนี้ คาถาเรียกปลาครับคาถาเรียกปลาครับ
โอ้เราจะเรียกปลามาครับ มาแล้วเห็นไหมครับ
อ้าวมาจริงๆด้วยครับ รอครับรอครับ ผมเพิ่งรู้ครับ ผมเห็นแต่สังทองมีคาถาเรียกปลาครับอันนี้เคาะถังเรียกปลาครับ
นั่นมาแล้วคุณวุฒิ
โอ้โห
นะครับ
มาแล้วครับปลาครับ10,000 ตัวครับ
13,000 ตัว
13,000 ตัวครับ นี
เพิ่มปลาหมออีก
่ โอ้โห
พูดมาแล้วพูดคุณเห็นยังนู่นนู่น
โน่นกำลังมาครับกำลังมาครับ
ดูฝูงนั้นมาแล้วครับ เขาได้ยินเสียงก็มาแล้วเนี่ย
โอ้โหกำลังมาเพียบเลยครับ
ทำทุกวันเขาก็จะจำ
อ๋อครับ
นั่นไหมมาแล้วไหมอยู่ใกล้กัน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับพวกนี้มันมี
มันมีเส้นของมันนะครับ
ทางได้ครับมันมีสัญชาตญาณ
โอ้ปลาตัวใหญ่แล้วครับ
10 วันครับกินได้แล้วครับ
อันนี้ก็เริ่มทอดได้แล้วครับแต่เราให้มันโตกว่านี้ครับ อ้าว ต้องถังลูกนี้โดยเฉพาะครับถังอื่นมาไหมครับเสียงเพี้ยนมาไหมครับ
ไม่ทางสีทางไหนก็ได้ครับ
อ๋อครับ
แต่ถังสีคุณภาพสเตนเลสคุณภาพพลาสติกจะดีกว่า เสียงจะกังวานกว่า
อ๋อ
ดูดิครับมาแล้วนู่นครับว่ายใหม่แล้วครับ
มาแล้วครับ โห คราวหลังผมไปหาปลาผมไม่ใช้เหยื่อแล้วครับไปตกปลาผมใช้ถังเคาะครับ
นี่ครับ ไม่ได้ครับปลานั้นเขาไม่ชินนะครับ
<laughs> ต้องหันปากถังลงบ่อแล้วครับให้มันเสียงมันได้รับคลื่นนู่นไม้แล้วครับนู่น
โน่นมาอีกแล้วโน่นโน่น
โอ้ไม้แล้วครับ
มันจะมีฝูงใครฝูงมัน มันจะมีจ่าฝูง
มันจะเป็น นี่หัวหน้าทีมเพราะปลามันเยอะมันต้องแบ่ง
เห็นไหมเห็นไหมมาแล้วเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวพื้นน้ำมาไหม เชื่อไหมครับเชื่อยัง
เชื่อแล้วครับเชื่อแล้วครับ
เนี่ยผมสอนมันแค่3 วันเองครับมันจำแล้ว
อยู่กับการฝึกฝนนะครับ
ใช่ครับ3 วันเนี่ยมันจำแล้วครับ
โน่นมาแล้วครับฝูงหนึ่งครับมาแล้วครับฝูงหนึ่งนู่น
ใช่ครับโอ้ยฝูงนั่นเนี่ย
โอ้ มาเป็นฝูงเลยครับมาเป็นแผงเลยครับ
มาแล้วกลุ่มนั้น เขาจะมีจ่าฝูงนะครับตัวใหญ่ๆจะมีจ่าฝูง มีทั้งหมดประมาณ5 ฝูงบิน
นี่ประมาณ5 ฝูงบินนะครับ
ครับ
แต่พอมันรวมกันก็ หลาย หลายตัวครับ
ดูแม่จ่าฝูงจะตัวใหญ่ๆ3 นิ้วเห็นป่ะ
อ๋อ
มาพร้อมกันแต่ตัวใหญ่ต่างกัน เชื่อยังครับ
มาเชื่อแล้วครับเชื่อแล้วครับโอ้โห
มาพร้อมกันทำไมตัวใหญ่กว่าใช่ป่ะ เห็นป่ะ ตัว3 นิ้วกินได้แล้ว
กินอาหารได้เยอะกว่าครับ สุดยอดเลยครับ
เราไม่ได้ให้เยอะครับเราให้น้อยๆ
ตั้งชื่อฝูงปลาอะไรดีครับฝูงปลา มาเสียงถัง
แล้วแต่คุณจะตั้งนะ
<laughs> ฝูงปลามาตามถัง
โอเค
<laughs> โอเคครับฝากช่องชินโจมอเตอร์คอร์สครับทีมงานพรานหม่อง
ยอด ครับ
คะยอ คะแยครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ